สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ผอ.อ้อนำบุญมาฝากทุกท่านเลยนะคะ เนื่องจากวันนี้มีโอกาสได้มาจับจีบผ้าปูโต๊ะที่ฌาปนกิจสถานของวัดศรีสมบูรณ์อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะคะ ทีมงานที่มาจับจีบผ้าด้วยกันวันนี้ก็มีผอ.อ้อนะคะ มีพี่โทน แล้วก็มีหัวหน้าไพรินนะคะ ซึ่งเราได้มา ใช้เวลาอยู่ตรงนี้ประมาณ ครึ่งวันนะคะ ก็เสร็จสมบูรณ์ สำหรับอุปสรรคในการจับจีบผ้าวันนี้ก็คือ ลมพัดแรงมากๆเลยนะคะ
อันนี้เนี่ยมันครึ่งผืนด้วยนี่
และในบางครั้งนะคะท่านนายกเทศมนตรีตำบลศรีสงคราม ท่านยังได้อนุญาตให้เรา ช่วยงานฌาปนกิจเรื่องของการจับจีบผ้าเมรุหรืออะไรต่างๆนานานะคะ ให้กับประชาชนทั่วไป ให้กับวัดศรีสมบูรณ์ ซึ่งเป็นการพึ่งพาอาศัยกันระหว่างชุมชนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ